ครับสำหรับผม ก็รู้สึกว่าดีอกดีใจนะครับเนาะ ที่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ได้มาร่วมกัน ทำบุญทอดผ้าป่าในวันนี้ กันนักกันหลายแต้ๆนะครับเนาะผมก็รู้สึกว่าปลาบปลื้ม อกปลื้มใจ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา ทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นก็คงจะหัน ความสามัคคีครั้งนี้อย่างนี้แห่งตลอดไปนะครับเนาะสำหรับ
เคยจ้ะ
บ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเป็นอย่างสูงนะครับก็ขอขอบคุณครับ
ครับสำหรับท่านต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญท่าน คุณสมพงษ์นะครับบุรคุณนะครับเนาะ ได้กล่าว วัตถุประสงค์หรือที่เปิ่นมาพระป่ามาบ้านเฮาเนี่ยวัตถุประสงค์ของเปิ่นคืออย่างนะครับคือว่าอย่างใดนะครับขอถ้าจะได้ก็ขอเรียนเชิญครับคุณสมพงษ์ครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะครับเนาะ
<laughs> ก็แซวกัน
ก็ดีใจนะครับเนาะที่พี่น้องบ้านเฮามาช่วยกัน นะครับ จุดประสงค์ก็คือได้อู้กับ ท่านเจ้าวาดทางแล้วก็ทางพ่อหลวงคณะกรรมการกันว่า มีขอคนจะมีพระป่าพอดีทางพี่สาว คนก็มีใจอย่างนี้ ถวายพระป่าโดยก็เลยไปซับจังหวะกันก็เลย มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เนาะ ส่วนเรื่องไฟนั่นพอดีท่านเจ้าวาดคนก็เลยได้เมินแล้วว่า ต้องการไฟ ห้างฐานครับ พระธาตุนะครับ ที่ไปซับจังหวะกันที่พี่สาวคนอยากถวายแสงสว่างนะครับวาดวา ได้จังหวะกันพอดีครับ ถือว่าเขาทำบุญร่วมกันนะครับเนาะมีบุญมีอย่างด้วยกัน ขอขอบคุณนะครับ
ครับ ก็ในนามตัวแทนคณะกรรมการนะครับก็วัดสองแควนะครับก็ ขอบคุณนะครับทั้งคุณสมพงษ์บุรคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เป็นได้นำ พระป่ามา วัดบ้านเฮานะครับเนาะ แห่งอย่างนึงผมก็ไม่อยู่นะครับจะได้ก็อภัยด้วยนะครับว่าอู้ยี่ผ่านเนี่ยนะครับ กำลัง ครั้งนี้ครั้งแรกครับที่มาอู้นี่นะถ้าจะได้ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับเนาะผมก็บอกว่า บางสิ่งบางอย่างก็ขาดตกบกพร่องก็ต้องถามอาจารย์ตลอดนะครับว่า
ดีแล้ว
ถึงละอาจารย์ไก่อาจารย์ที่มาได้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ขอสุมาไปเด้อครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับในชีวิตของผมที่ได้มาอู้อย่างนี้นะครับแต่จะได้ก็ขออภัยด้วย
ทำดีที่สุด
ครับขอขอบพระคุณครับ
เออ
ครับ ลำดับต่อไปเขาจะได้ รับพรจากพระสงฆ์นะครับเนาะ ขอกราบนิมนต์ครับ
ก็ขอเจริญพรสาธุญาติโยมบ้านสองแควเฮาทุกผู้ทุกท่านเนาะ วันนี้ก็ ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าภาพเปิ้นซึ่งก็มีครอบครัวของคุณสุภดารัตน์ สุธีพรวิโรจน์ คุณอารีเหมวิมลพร้อมโดยครอบครัวของท่าน แล้วก็ครอบครัวของคุณยุวการศรีสมใจและปฏิฆาตบ่ได้ก็ครอบครัวของคุณสมพงษ์ คุณณัฐพร อุประคุณ นามสกุลก็สะกดยากไปหน่อยเนาะ <laughs> ก็ขอขอบคุณท่านที่ท่านได้เป็นเก้าเป็นกัน เป็นเจ้าภาพเก้า นำศรัทธาเปิ้น แป๋ง พระป่าเข้าวัดวาเฮาแล้วก็ที่ขาดมาได้เลยศรัทธาก็ออกไม่ออกบ้านเฮา เนาะ ที่ได้มาร่วมกันซึ่งวันนี้ก็ได้เป็นวันปีใหม่ มันก็จะได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง แล้วเงินนี่ก็ไม่ได้ไปไหนเงินนี่ก็เข้าวัดวาเฮา ก็จะได้ยะให้เฮาเนี่ยมีใจดึงน้อมเข้าวัดกันมากเพิ่มขึ้น ซึ่ง